สำนักงานจัดหางานจังหวัดกำแพงเพชร โดยกรมการจัดหางานได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นโยบายคนไทยมีงานทำ โครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการประกอบอาชีพให้ผู้สูงอายุ พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุสู่การเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โคกหนองนาดาบเอ บ้านทุ่งตาพุก ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร โดยได้รับเกียรติจากนายอภิเชษฐ์ จันทนา เป็นวิทยากร พัฒนาศักยภาพด้านการถ่ายทอดองค์ความรู้ หรือภูมิปัญญาในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลัง ได้รับการส่งเสริมการประกอบอาชีพ มีงานทำ มีรายได้จากภูมิปัญญาของตนเอง พร้อมทั้งสนับสนุนการสร้างคลังปัญญาในท้องถิ่น เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ เป็นบุคลากรภูมิปัญญาที่คงไว้คู่ชุมชน
สมุดปราการ ชั่วโมงละห้าร้อยบาท เขียนมา พอ
ทำเรื่องไหมพรมนี่มันก็ไม่ยากนะถ้าใจเรารักเราก็ทำได้ตลอดทำมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบมาเรื่อยๆนะ
ไม่สนใจ
หมอนก็
ตัวละห้าร้อย
หมอนแล้วก็มีเข็ม
ตานี่ก็ลูดมาตัวเหลือนิดนึง
นี่ผมนี่ผมเน้นหนา แล้วผมก็เอาลวดเนี่ยมาเทียนเรียงเรียงเรียงกัน แล้วทางนี้ให้มันให้มันเป็น
ลงมาเรื่อยๆพลังงานลมพลังงานแสงแบตเตอรี่ในตัวที่เราไปซื้อทั่วไปเนี่ยนะเลือกดูยี่ห้อที่มันมีมาตรฐานใช้ได้นะ
ไปกิน ผมทำตอนเนี้ย นี่คือไข่ครับไข่ไก่แล้วนะครับ คือว่าเป็นอาหารทางด่วนของพืชทุกชนิด
ที่เราจะต้องอุปกรณ์ที่เราจะต้องก็มีน้ำมันมะกอกมีสารส้ม ที่เราจะต้องอุปกรณ์ที่เรา
เหมือนกับผู้สูงอายุยังมีคุณค่าเหมือนกับถึงจะอยู่ในป่าลึก ยังมีความสำคัญคนก็ต้องต้องไปหาไปซื้อเอาไปซื้อเป็นธนาคารเป็นแท่งเนี่ย และมันต้องมีไอตัวไอตัวทำไอตัวเครื่องบดตัวโม่เอามา
มันก็ไม่เคยที่มันมันไม่มันตั้งแต่อดีตว่าว่าผมอยู่ในผม
ไม่ว่าจะเกย์หรืออะไร ผมก็จะไปเข้าชมรมผู้สูงอายุของ
ก็จะมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใส่ เป็นตานกกระจอก ออกนอกผู้ซักเข้าเบียผู้เฒ่าบงเกียเลียน้ำเลียท่า
แม่นนะตาแม่นแม่นนะเคาะเลยว่ามีจักคนเคาะเอง
เรือละโบกระดงแม่ไม้ก็ตาเปียกแม่ก็แม่ไม้นางดงเอ้ยก็ตาละโบกระดงแม่ไม้
ผู้สูงอายุได้รับการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุสู่การเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญา ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ได้รับการส่งเสริมการประกอบอาชีพ มีงานทำ มีรายได้จากภูมิปัญญาของตนเอง พร้อมทั้งสนับสนุนการสร้างคลังปัญญาในท้องถิ่น เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ เป็นบุคลากรภูมิปัญญาที่คงไว้คู่ชุมชน